สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสาวบ้านนาครับ เอา16ชุดบนล่างกันแล้วกัน
16ชุดบนล่างเนาะ
ตัวนี้น่าจะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้
คลิปนี้คือชุดเต็มเนาะบนล่าง16ชุด
ครับเลขมีที่มาแหละ16ชุดอะ
จ้า
บนทั้งล่างเลย
ก็เลยหยิบยกมาให้ดูว่าชุดเต็มเนี่ยถ้าใครมีทุนก็น่าจับตา ใช่ไหม
ครับดึงออกได้ครับดึงออกเอาไปใช้ชุดเด่น
จ้าค่ะ
ครับ
ก็ปะ
มันจะมี วิ่งบนล่าง4กับ8ครับ
อันนี้คือชุดเต็มนะเป็นบนล่างชุดรวม
ครับ
จ้ะ วิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่าง4กับ 8
4 กับ 8จ้ะ
ครับ ชุด2ตัวมี41 46 47 48
41 46 47 48
63 65 67 69
63 65 67 69
72 74 76 78
72 74 76 78
83 85 87 89
83 85 87 89จ้ะ
ชุด2ตัวล่างเน้นไปที่เลข4นะครับชุด2ตัวล่าง
ล่างนี่คือเน้น4เนาะ
ครับผม
บนนี่คือเน้น8
ครับ ใช่ก็ให้ FC แยกแยะเอาหรือแม่ก็จะรวมเลยก็ได้
ค่ะ เลขดับชุดบนเรายังไม่ให้งวดคลิปที่ผ่านมาดับตัวไหนจ๊ะ ดับ
ใช่ถ้าสาวนาไม่ทวงลืมเลย
ดับ
017ครับวันนี้ดับ10หน่วย บน
10หน่วยเฉพาะบนเนาะ0 1 7
ครับ ก็เอามาตัดชุดนี้ได้เลยชุดไหนมี017ก็เอาออกไปไม่ต้องไปซื้อข้างบน ที่เหลือก็ซื้อข้างบนได้
ค่ะ ที่เหลือซื้อได้คือประหยัดต้นทุน
ครับผม
คือชุดเต็มบนล่างเนี่ยเดินดี
ก็เหลือไม่กี่ชุดหรอกเนี่ย
จ้ะค่ะ4นี่คือติดล่างหนักๆหน่อยเนาะ เอาไปบนนิดหน่อย
ครับ74สวยที่สุดครับเน้นไม่ให้เลยข้างล่าง
ข้างล่างนี่เน้น74จ้ะ
ครับให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปได้เลย
ไปกลับไหมจ๊ะ หรือปักหลักให้แล้ว
ถ้าตามปกติตามสูตรมันจะออก74นะ
ค่ะ
แต่นี้มันมีกลับให้ก็ตัวกลับก็เบาหน่อยก็ได้
มันมีไปกลับเนาะนี่ก็กลับให้อยู่ 4774
ครับ ครับแต่ตัวนี้74 74แน่นอน
จ้ะ ก็เท่ากับว่าไม่หลายหางนะเพราะว่าเรากลับให้ด้วยเนาะ7667นี่ก็กลับ
ครับ
ก็ตัด
มันมาอย่างเงี้ยงวดที่แล้วมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ประหยัดต้นทุน จ้า ก็น่าจับตา เนาะ
ครับมันมีสองล็อกล็อกที่ผ่านมาหยิบอีกล็อกหนึ่งไปอีกล็อกหนึ่งเข้า
อืม
บนอย่างเดียวแต่ล็อกนี้เข้าล่าง
จ้ะ เลข
ล็อกที่ให้นี้งวดที่ผ่านมานี่63 65อยู่ติดกันเลย
ค่ะ แต่ดูแล้วมี63กับ65อีกนะนี่ งวดนี้
ครับ
อืม
ก็ งวดที่ผ่านมาเขาให้วิ่งบนล่าง3 กับ 7ล็อกนี้
ค่ะ
มันก็มาที่3ตามเป้าหมายข้างล่าง
จ้ะ
งวดนี้ก็ถ้าตามเป้าหมายก็เป็นเลข4ข้างล่าง
ถ้าตามเป้าหมาย
เลข 8 ครับเลข8จะไปข้างบน
จ้ะ หรือ8จะมาหลักสิบอีก หลักร้อยอีก
8จะไปข้างบน
อาจจะหลักร้อย
8จะไปข้างบนครับ
ค่ะ4คือเน้นหนักล่าง8คือเน้นบน เนาะ
ครับผม
จ้ะมันเป็นคนละชุดใช่ไหมกับเลขที่เราปล่อยไปงวดเมื่อ
ครับ ใช่ใช่คนละชุดอันนั้นมันเป็นเลขหลักผม
คลิปแรก อ๋อ จ้ะค่ะอ๋อ
เลขหลักการคำนวณอันนี้มันเป็นเลขมีที่มา
จ้ะค่ะ
ครับ
เลขมีที่มานี่เป็นชุดเต็มนะเนาะ
ครับ
ชุดเต็ม 16ชุดบนล่าง
หลักสิบ หลักสิบจากการคำนวณมาหลักสิบงวดนี้มันจะเป็นเลขคู่นะ
อืม
หลักหน่วยมันจะเป็นเลขคี่หวยจะออกคู่คี่
จ้ะ10คือเลขคู่ หน่วยคือเลขคี่จ้ะ
ครับ ครับ
ก็ดูประมาณนี้
งวดที่ผ่านมาก็ไม่พลาด สูตรคู่คี่ก็
อืม
เดินหน้าดีอยู่
จ้ะค่ะก็ประมาณนี้เนาะแล้วเราจะตัดชุดเลขมีที่มานี่โค้งสุดท้ายคือใกล้ๆวันหวยออกเนาะ
ครับสักประมาณ31ก็ได้31ผมควงเวรพอดีเลยวันที่1ก็ซื้อ
จ้ะ จ้ะจ้ะได้ได้ได้
จะได้ไม่นาน
จ้ะเนาะจะได้ไม่ลืม FC จะได้ไม่ลืมแล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็ตามเบอร์โทรก็แล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในชุดนี้แหละ
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะเน้นให้อีกทีหนึ่ง
โอเคจ้ะอันนี้คือชุดเต็มเนาะชุดเต็มเลยคือ16ชุดนั่นแหละแตกบนล่าง จ้ะ
ครับผม
ก็รอตัดอีกทีใกล้วันหวยออกคือวันที่31เดี๋ยวโทรหาอีกครั้ง
ครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะเฮงรวยๆปังๆโอเคขอบคุณค่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะย้ำตัวเลขเนาะค่ะเป็นเลขมีที่มาเด้อค่ะชุดบนล่างทางเส้นปากช่องเพิ่นนำมา แบ่งปันเพราะว่าแตกบนล่างจ้ะ บ่แม่นชุดตัดค่ะเพราะว่าชุดตัดนี่ค่อนข้างสีเขาแต่เลขวิ่งเลข จับคู่บ่ปานใดแต่ว่าถ้าเป็นชุดเต็ม16ชุด บนล่างจ้ะงวดว่างหันกับบนล่างเพิ่นว่าจ้ะ ฟังดีๆจ้ะฟังให้จบพร้อมเด้อเลขมีที่มาเซียนปากช่อง1กันยา68วิ่งบนล่างฟันไปที่4กับ8เพิ่นว่า4นี่ให้เป็นเน้นล่างหนักหนักล่าง8หนักบนเนาะค่ะกันล่าง อันนี้หนักล่างกันบนเลข4จ้ะจับให้มี41 46 47 48 63 65 67 69 72 74 76 78 83 85 87 89 สังเกตว่า 4774 เพิ่นกลับให้พร้อม 6776 กลับให้พร้อม แล้วก็ 7887 กลับพร้อมพี่น้อง เลขกะซ้ำบ่หลายหางเด้จ้ะ ค่ะ เพิ่นบอกว่าเน้นไปเลยเม็ดเดียว เพิ่นมั่นใจว่า 74 นี่สิมาล่าง เพิ่นก็เลยเน้นให้ 74 ล่าง ผู้ใดมีทุนก็วิ่งได้เลยค่ะ 4 ติด 4 ล่าง จั่งใดก็ได้เงินเพิ่นว่า ค่ะ สำหรับชุดที่เพิ่นปล่อยมาก่อนหน้านั้นเนี่ย เป็นชุดที่เข้า 65 ตรงๆ เนาะ เอาสิทวนให้ฟังจ้ะ แล้วก็เลขดับเพิ่นบ่ได้ให้มา สาวบ้านนาก็เลยถามเลขดับเพิ่นก็เลยมาลงในคลิปนี้ อันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องคะ ที่ลงไปก่อนหน้านั้น ที่เข้านั่นล่ะค่ะ เข้า 65 ตรงๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวอันผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็สิให้เบิ่งของเก่าเปรียบเทียบพร้อม สิบ่เข้าใจนี่ค่ะ เข้า 65 ตรงๆ 965 เกือบพี่น้อง เกือบสามตัวแตกจ้ะ เลขดับเพิ่นก็ยังดูเด้อ หลัก 10 หลักหน่วยนี่ 1 กับ 8 บ่มาอีหลี แต่ว่า 8 ไปอยู่หลักร้อยจ้ะ งวดนี้เลขดับเพิ่น เพราะว่าต่องวดเพิ่นบ่ได้ให้เลขดับมาค่ะ เลขดับเพิ่นนี่ดับบนเด้อค่ะ ดับเฉพาะบนเนาะค่ะ 10 หน่วยบนเท่านั้น หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วยบนเท่านั้นค่ะ ล่างมาได้ มี 0 มี 1 มี 7 นี่ สามตัวนี่ ดับเพื่อน้องจ้ะ ประมาณนี้เด้อค่ะ ผู้ใดสงสัยก็ตามเบอร์โทรจ้ะ โทรหาเพิ่นได้ตรง 0931414619 อันนี้เบอร์โทรทางเซียนปากช่องโดยตรงจ้ะ เอา ว่าหันกะนี่ล่ะ คลิปบนเพิ่นอย่างเดียวก็ 65 ตรงๆ จ้ะ เอา บัดนี้สิเปรียบเทียบ ให้แคปหน้าจอทั้งเลขสูตรเพิ่นบน เฉพาะบนอย่างเดียว อันนี้บนล่างชุดเต็ม เป็นเลขมีที่มาที่เพิ่นเอามาฝากมาต้อนจ้ะ แคปหน้าจอ มักกะจัดเด้อค่ะพี่น้องคะ ขัดกะเลื่อนผ่านเบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็ได้ แต่ว่าหลัก 8 นี่ มันไปชนกับของเพิ่นอยู่เด้ 8 บนนี่ ติด 8 สูตรของเพิ่นนี่เพิ่นให้ 8 อัน 583 เนาะ 983 จังซี่จ้ะ ก็ลองเบิ่งพี่น้องค่ะ อันนี้คือชุดสูตรบนอย่างเดียว อันนี้เป็นเลขมีที่มาที่มีคนมาฝากมาต้อนเพิ่น เป็นเลข 16 ชุด ชุดเต็ม แตกบนล่าง ก็เป็นตาจับตา แต่เพิ่นน่ะ จ้อๆ มื้อเนาะค่ะ ใกล้มื้อเลขออกเพิ่นสิตัดให้น้อยหางอยู่ค่ะ ก็รอจ้ะ เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปละจ้ะ สวัสดีจ้า